เอาละครับจังหวะนี้
วิ่งไปไหนโดนเขายิงอ่ะ
มีคนเกิดมาเว้ยเฮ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 ้ย
เพราะว่าเราไม่เล่นเพราะว่าเราเล่นนาโต้ไม่ขึ้นหรอก
ใช่จริง
เออนาโต้ผมเล่นไม่เป็นอ่ะ
เราไม่รู้ระยะ
เราเราเจอมาแล้วเราเจอมาแล้ว
เราไม่รู้ว่าเขายืนตรงไหนอะไรบ้าง
อยากไป airport ครับ
ไป airport ดีกว่า
ไปเลยปะ
อย่างน้อย
Motherfucker
ถ้า airport ไม่มีก็ต้องไป อี ยู อ่ะ อี ยู ก็จะบอกว่า ping อีก
อ่า motherfucker
อ้วนจังอ่ะ
ไอ้หอนเห็นมีคนเลย
ไม่อ้วนนะผมว่าก็ปกติ
เฮ้ยป้ายมาป้ายมา แตก
เป็นจีจีนี่มาตอนนี้
มาเยอะซะด้วย
จีจีมีสามตัวสี่ตัวฮัลโหล
มาป้าย แตก
ยีด
<laughs>
หมาเลย
แตกไปสิไอ้เหี้ยยิงไปตั้งหลายนัด
ตายแล้วเหรอ Frame
ตายแล้วพี่
<laughs>
ต้องขึ้นไฟ
จะได้คลิปใช่ไหม
ใช่
ไหน
ใจไปยิงมันไหมนี่นี่นี่ ไอ้แม่งมาจากไหนเนี่ย
มันวิ่งมา จากหนึ่ง
อาจจะเอารหัส
ก็ไม่เห็นประตูไม่เห็นแล้ว แม่งเอ้ย
เออแตกไปหนึ่ง
เกิดเป็นอะไรเวลายิงแบบ มันวิ่งเงี้ยเรายิงมันข้างๆอ่ะยิงมันไม่โดนเลยกะ
ใช่ผมก็กะไม่ค่อยถูก
ก็ได้ ได้ เนี่ย
พี่รับผมเข้ากลุ่ม Messenger ด้วยนะ
แตกหนึ่ง
ถ้าเห็นหน้าผมก็จะว่าผม หล่อเกินนะผมขี้เหร่ ขี้เหร่ชิบหาย แถวผมมีปะ มีตัวไหมแถวผม หลังเมืองตรงนี้เลยมีตัวไหม โอเครู้เรื่อง
แตก